และนี่เป็นอีกวัน ที่ผมจะมาร้องเพลงดีๆ และผมก็ได้ รับเชิญจากพี่แจ๊ค มึงเอาอะไรมาภูมิใจในส่วนของมึง ความดันเบาหวานมันใช่เรื่องอวดที่ไหน ต้องดูอย่างผมเลยลงมอเตอร์ไซค์ ดูมาดแมนมาเลยใช่ไหม มีรอยแผลเป็น
มึงบอกว่ามึงล้มมอเตอร์ไซค์โถกูอยากทุย กูเห็นมึงเมาเดินสะดุดขอบโต๊ะแผลแทะแทะแทะ แผลเป็นมึงน่ะกูรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไร ข้างนี้มันไม่เพราะก้นบุหรี่มันไม่มือ
มึงเอาความจริงของกูมาแชร์ใช่ไหม โอเคก็ได้งั้นมึงจะกู เอออาบอบนวดที่ไปแล้วยืมตังกู ไม่คืนสักทีมึงจะมีปัญหากับกู
กูไม่ได้ยืมมึง กูขอมึง กูเงียนกับมึงกูเลยกอดคอไปกับมึง
วันนี้วัยรุ่นแจกเสื้ออีกแล้ว ฟังคำถามให้ดีๆแล้วตอบมันใน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กมีชื่อว่า The Naked Show โทรทัศน์ คำถามมันมีอยู่ว่ายังไงนะ ดนตรีนั้นให้อะไรกับพวกคุณคุณ ถ้าตอบมาเร็วก็รู้ก็ตอบมา ถ้าใครจะมาก็มา จะเร่งทำไม เดี๋ยวเขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ย